สรุปรางวัล Fifa Ballon d'Or 2022 นะครับ ก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางฝั่งชายก็ไม่มีอะไรพลิกโผแต่อย่างใดนะครับ ตกเป็นของหัวหอกจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ คาริมเบนเซม่านั่นเองนะ ส่วนฝ่ายหญิงครับ เจ้าของรางวัลปีนี้ได้แก่อเล็กเซียปูเตยาสซึ่งเป็นสมัยที่ 2 ของเธอแล้วนะครับ เป็นแข้งสาวจากทางฝั่ง FC บาร์เซโลนานั่นเองนะดาวรุ่งยอดเยี่ยมหรือว่าโกปาโทรฟี่ตกเป็นของกาบี้ ดาวรุ่งจากคาตาลัน แคว้นคาตาลันก็คือ FC บาร์เซโลนานั่นเอง รางวัลยาชินโทรฟี่หรือว่าผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากติโบกูตัวนั่นเองครับ โอ้โห เซฟมือเป็นปลาหมึก ยิ่งนัด UCL นี่ไม่ได้แกนี่แย่นะครับ รางวัลต่อมาคือจอมถล่มประตูหรือแกตมุลเลอร์โทรฟี่ครับ ตกเป็นของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางฝั่ง FC บาร์เซโลนานั่นเอง และรางวัลที่ถูกจัดขึ้นครั้งแรกในปีนี้นะครับ อีกหนึ่งรางวัลคือโซคราเตสอาวอร์ดนะครับ ตกเป็นของซาดิโอมาเน่นะครับ ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับนักกีฬาที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำเพื่อสังคมนะครับ ซึ่งมาเน่ก็สละเงินส่วนตัวมากมายเพื่อสร้างโรงเรียนแล้วก็บริจาคให้ผู้ยากไร้นะครับในประเทศบ้านเกิด ส่วน Team of the Year ของ BALLON d'Or ปีนี้ก็ตกเป็นของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ และนี่คือสรุปรางวัลทั้งหมดในการประกาศรางวัล Fifa Ballon d'Or 2022 นั่นเอง